น้องพิมคะ
ค่ะแม่
เช้านี้อยากจะกินอะไรดีคะเนี่ย
หนูว่าหนูกินแซนด์วิชดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะแต่ก่อนอื่นเรามาหวีผมก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
ยุ่งมากเลยเนี่ย
โอ๊ย
อุ้ยเจ็บเหรอลูก
แม่ทำไมแม่ถึงหวีผมหนูกระชากแรงจังเลยล่ะคะ
มัน ไม่ แรงลูกก็มันติดอ่ะเดี๋ยวแม่จะค่อยๆนะ เอ้ยขอโทษลูกเจ็บเหรอ
มันเจ็บมากเลยค่ะแม่
เดี๋ยวโอ้แม่ก่อน โอ้น้องพิมแม่เบื่อมากเลยผมหนูมันมีปัญหาอย่างเงี้ย
มีปัญหาอะไรเหรอคะแม่ผมหนูมีปัญหาอะไรเหรอคะ
ก็เนี่ยนะผมมันพันกันนะสิเวลาสางเนี่ยยิ่งผมยาวนะมันก็จะยิ่งพันเนี่ยดูสิเนี่ยลูกมันหวียากมากเลยนะเนี่ยพอโอ้โหเห็นไหมจับอ่ะนี่
ผมพันกัน อ๋อ
ตืดเนี่ยพอมาถึงปลายมันก็ไม่ออกแล้วเนี่ยแล้วมันก็ต้องสาง
โอ๊ย มันเจ็บมากเลยนะคะ
อดทนหน่อยนะลูก
อ้าว แม่พอแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ยแม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไปดีกว่า
แม่จะก่อนไปไหนแล้วผมหนูนะคะ
ไม่หวีแล้วค่ะ
แม่ไม่หวีให้แล้วไม่เป็นไรเธอลองหวีเองก็ได้ โอ๊ยโอ้โอ้ มันต้องไม่องเลยเนี่ยโอ้ยโอ๊ย โอ้ยไม่หวีมันแล้ว แคมูคะ ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
แม่ยุ่งอยู่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งกวนนะคะมันก็ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องหาในนี้
อาบน้ำดีกว่าอาจารย์
อะไรลูก
แคมูลมาทำอะไรในนี้คะเนี่ย
อุ้ยแม่ก็กำลังหาข้อมูลอยู่สิคะ
หาข้อมูลอะไรคะแล้วมาหาอะไรในห้องน้ำคะเนี่ย
น่าเอาน่ะแล้วนี่จะเข้ามาทำอะไรคะเนี่ย
หนูจะอาบน้ำค่ะแม่เอาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วขอหาข้อมูลก่อนเดี๋ยวค่อยอาบนะไปรอนุ่นก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเรียก
แต่นี่เป็น อะไรของแม่เนี่ยช่วงนี้แปลกๆแฮะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
สำเร็จแล้วค่ะสำเร็จแล้วเย
สำเร็จอะไรคะ
้ เอาก็ที่แม่เนี่ยเฝ้าเพียรหาข้อมูลอยู่ตั้งหลายวันเนี่ยสำเร็จแล้วค่ะ
ฮะ
แล้ววันนี้ก็ได้มา
คือยังไงคะ คืออะไรคะ หา เด็กจิ๋วชิลเอาแชมพู
แล้วก็
เด็กจิ๋วชิลเอา conditioner
ใช่แล้วค่ะ
หา เดี๋ยวนะคะเคมูลที่
อะไรคะ
วันหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเคมูลอยู่แต่หน้าจอคอมหรือว่า iPad เนี่ยคือเคมูลไปหาซื้อแชมพูนี้เหรอคะ
อุ้ย ไม่ได้หาซื้อค่ะ
ฮะ
แม่เนี่ยทำเองเลย
ทำแบบไม่เอาส่วนผสมมาเทเทเทในห้องวิจัยวนๆอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่ว่าแม่เนี่ยร่วมมือกับทีมงานมืออาชีพในการค้นหาสูตรแชมพูกับครีมนวดผมที่เหมาะสมกับผมน้องพิมมากที่สุดเลยค่ะออกมาเนี่ย
จริง ฮ เหมาะสมกับผมแบบหนูนี่คือยังไงคะ
คืออย่างนี้ค่ะน้องพริมเนี่ยนะคะใครๆก็รู้เป็นคนที่ผมหนาผมเยอะมากแล้วก็ชอบไว้ผมยาวบางทีหนูนอนแล้วหนูก็ดิ้นด้วยดิ้นตอนกลางคืนนะคะแล้วตื่นเช้ามาผมจะพันกันเวลาจะสางผมตอนเช้าไปโรงเรียนมันจะมีปัญหาและมันต้องใช้เวลานานมากทุกวันกว่าจะสางหมดหัวมันมีปัญหามากเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแม่พยายามจะให้ผมหนูเนี่ยหนังศีรษะเนี่ยไม่โดนสารเคมีเยอะอยากจะใช้แชมพูพวกออร์แกนิกต่างๆแต่ที่ซื้อมาใช้ทั้งหลายนะพอใช้ออร์แกนิกปุ๊บดีกับหนังศีรษะผมมันก็จะแห้งๆยังไงไม่รู้ไงแม่ก็เลยแบบเอ๊ะไปเอาสูตรไหนที่มันจะทั้งแบบว่าเป็นออร์แกนิกผมนุ่มหวีง่ายไม่พันกันและที่สำคัญกลิ่นหอมแบบที่มันชื่นใจไม่ใช่หอมแบบฉุนเตะจมูกเหมือนที่แบบหลายยี่ห้อไงฉะนั้นก็เลยได้เป็นอันนี้ออกมาลองดมดูก่อนเลยค่ะลองดมดูก่อนเลย
เพราะ ไหนลองดมสิคะ
อันนี้แชมพูอันนี้ครีมนวดนะคะ นี่เป็นยังไง
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
หอม มันจะหอมแบบอ่อนๆนะใช่
ใช่ไม่รู้สึกถึงความสารเคมีสักนิดเลย่ค่ะ
ใช แล้วเดี๋ยวแม่จะบอกให้อย่างแชมพูเนี่ยนะคะคือมันจะเป็นสูตรหวีง่ายไม่พันกันแล้วก็ไม่มีสารพาราเบนเนี่ยไม่ระคายเคืองต่อดวงตาเด็กๆก็ใช้ได้โตขึ้นมาแบบน้องพิมพ์ก็ใช้ได้ด้วยจริงๆไม่เชื่อเหรออย่างนี้ต้องลองปะลองกันเลยทั้งแชมพูและครีมนวดครีมนวดก็เป็นสูตรหวีง่ายไม่พันกันและผมยังเงางามเป็นประกายด้วยเหมาะกับผมยาวๆแบบนี้โอเคไหมคะไปลองดู
จริงๆเหรอคะ ได้เลยค่ะ ไปลองเลยค่ะ
มา
มา
พร้อมจะลองสูตรของเราหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะขอลองของหน่อยค่ะ
แชมพูเด็กจิ๋วชิลเอามาเลย สระเลยค่ะ
อุ้ยกลิ่นฟุ้งหอมมาเลยค่ะ
หอมเลยไหมหอมเลยไหม สระเลยสระเลยดูซิว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงรับรอง
ผลิตภัณฑ์แชมพูสบู่เหลวเด็กจิ๋วชิลเอา Head to Toe ทำความสะอาดเส้นผมและผิวหนังได้อย่างอ่อนโยนไม่ระคายเคืองต่อดวงตาและผิวแพ้ง่ายพร้อมทั้งการบำรุงจากสารสกัดธรรมชาติมากกว่า 9 ชนิดที่มีคุณสมบัติปลอบประโลมผิวจากการอักเสบให้ความชุ่มชื้นกับผิวลดการสะสมของแบคทีเรียและอุดมไปด้วยวิตามิน B5 เพื่อการบำรุงเส้นผมและผิวให้นุ่มลื่นเงางามเนียนนุ่มน่าสัมผัส
เป็นยังไงบ้างคะสระแล้ว หอมแล้วใช่ไหม
หอมมากเลยค่ะแม่
ใช่อ่ะสระอย่าแม่เดี๋ยวแม่ลองตอนของแม่อาบทีนี้
สนใจไหมคะ ได้เลยค่ะ
โห เป็นไงสระเพลิน
หอมมากเลยค่ะสระเพลินสุด
สะอาดยัง
ๆมาสะอาดแล้วค่ะเดี๋ยวล้างเลยค่ะ
มาเดี๋ยวลองล้างดูค่ะ มา ล้างก่อนอื่นล้างจมูกก่อนค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องสระหน้านะคะสระแต่ผมค่ะ เป็นไง ล้างแล้วรู้สึกอะไร
อุ้ยรู้สึกมันแบบว่าปึ๊กไปเลยมันแบบสะอาดมาก
มันสะอาดไง น้องพิมเขาเป็นผมมันด้วยอ่ะแบบว่าหัวมันง่ายมากปกตินะ น้องพิมสระผมมาแม่หนูสระผมเสร็จแล้วมาให้แม่ดมยังมีกลิ่นน้ำมันที่หัวอยู่เลยอ่ะไหนอัน่นี้ดมซิไหนสระ
ใช มาดมสิคะ
หอมเล
หอมเลยเหรอคะ
ย ต่อไปนี่เลยครีมนวดผมนะคะ หรือว่าเด็กจิ๋ว Chill Out conditioner ยิ่งผมยาวๆแบบนี้จำเป็นต้องใช้มากค่ะ
ได้เลยค่ะโอ
เพราะว่าไม่งั้นนะผมมันจะนี่ไงเนื้อมันดูเข้มข้นมากเลยไหมหอมไหมหอมกลิ่นเดียวกันเลยใช่ไหมอ้าว
้ย เนื้อดูเข้มข้น หอมมากเลย
คือว่า <laughs> คุณจะเอาไปจิ้มจมูกคุณทำไมคะนวดที่ปลายผมก็พอแม้ว่า หรือว่าจะนวดถ้าเกิดใครที่ผมแห้งมากก็นวดทั้ง เขาเรียกอะไรทั้งหัวเลย
ผลิตภัณฑ์ครีมนวดบำรุงเส้นผมเด็กจิ๋วชิลเอาท์เพื่อผมนุ่มสลวยหวีง่ายไม่พันกัน เงางามเป็นประกาย ด้วยคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดองุ่น น้ำมันมะพร้าว และวิตามิน B5 พร้อมทั้งการบำรุงจากสารสกัดธรรมชาติมากกว่า 9 ชนิด กลิ่นหอมสะอาดตลอดทั้งวัน ล้างเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเราลองมาหวีกัน ลองเลยว่าจะลื่นปืดแค่ไหนผมหวีง่ายไม่พันกันแน่นอนค่ะ แล้วก็นุ่มสลวยค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหน้องพิม
โอ้
นี่ไม่ต้องจับไม่ต้องแบบว่าจับแล้วอย่างนี้นะนี่ดูนะ
จริงเหรอคะ โอ้โห
นี่ เป็นไง
อ๋อต้องเอียงหาแสงด้วยนี่มันจะมีประกายแวบๆเงางาม
ไหน ผมเป็นเงาประกายนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง้
เอ้ย โอ ยผมนุ่มสลวยจริงๆเลยค่ะ
โอ้โห ผมนุ่มสลวยเขาเรียกว่าไม่พันกันและเงาเป็นประกายใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้สุดยอดค่ะ
โอ้โห หอมแล้ว เป็นไงรู้สึกหัวสะอาดเลยไหม
หัวหอม รู้สึกสะอาดมากเลยค่ะเนี่ย
นี่ก็ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เหมือนโฆษณาแชมพูเป็นไง โอเคนี่นะคะสวยงามเป็นไงเป็นไงเป็นไง แม่บอกแล้วว่าที่แม่ไปหาข้อมูลแล้วก็ทำแชมพูมานะคะดีไหม
ดีมากเลยค่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
อะไรคะ
ในเมื่อมันดีขนาดนี้ทำไมไม่ขายเลยล่ะคะ
ขายเหรอ
ขายเลย
อ๋อ ขายให้น้องๆเพราะว่าน้องๆเนี่ยชอบมีคนถามมาใช่ไหมคะว่าผมน้องพิมพ์ยาวๆน้องพิมพ์ใช้อะไรยังไงนี่ไงอันนี้แหละ ขายเลยดีไหมคะจะได้แบ่งปันกันเพราะว่าแม่ๆหลายคนแม่เชื่อว่าต้องมีปัญหาเดียวกันหลายคนนะบ่นเหมือนกันเลยอะจะต้องทะเลาะกับลูกตอนเช้าในการหวีผมแล้วร้องอะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดใช้อันนี้รับรองว่าผมลื่นนิ่มสลวยหวีง่ายไม่พันกันอะแชมพูเด็กจิ๋วชิลเอาท์กับครีมนวดผมใช้คู่กันนะคะคู่หนึ่งเนี่ยนะคะทั้งแชมพูและครีมนวดผมเนี่ยราคา740
ขายแล้วค่ะ ลื่นนิ่ม
บาทคือ740ได้ทั้งเป็นคู่นะคะได้ทั้งแชมพูและครีมนวดผมแล้วก็ขวดนึงเห็นปากว่าใหญ่มากนี่น้องพิมพ์ลองถือดู
ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ
ขวดนึงเนี่ย500มิลลิลิตรฉะนั้นถ้า2ขวดคือ1ลิตรเลยนะ 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1ลิตรคือใช้ได้นานเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากเอาไปลองใช้ดู
ใช่ค่ะ ต้องลอง
ต้องลองอ่ะเดี๋ยวน้องพิมพ์ลองซิว่าต้องลองยังไง
ค่ะคือ ต้องลองเพราะว่ามันดีมากๆจริงๆต้องซื้อใครไม่ซื้อเนี่ยโอ้โหจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
จะเสียใจเลยใช่ไหม
ใช่ลองดูก็ไม่เสียหายนะคะรับรองว่าใครซื้อไป1ขวดแล้วเนี่ยซื้อต่อไปอีกยาวนานเลยแน่นอนค่ะ
ก็คือว่าลองดูก่อนก็ได้ว่า
ใช่
ชอบไหมชอบกลิ่นไหมชอบการใช้งานของเขาไหมก็ลองซื้อไปใช้เพราะทุกคนต้องใช้แชมพูอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หาซื้อกันได้ที่ Shopee Lazada Popbox แล้วก็ Line แอดนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่รายละเอียดไว้ให้ข้างล่างนี้ว่า Line แอดอะไร ก็ทดลองซื้อมาใช้กันดูนะคะรับรองว่าจะต้องชอบเหมือนเราแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
คือมันไม่มีสารเคมีอันตรายต่างๆฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ค่ะ
งานผู้ใหญ่ก็ใช้ได้
เพราะเดี๋ยวนี้แม่เองก็ใช้สบู่เด็กแชมพูเด็กอยู่เหมือนกันนะ โอเคค่ะ
ดีมากค่ะ
อ่ะงั้นลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทดลองอะไรคะ
สำหรับคลิปนี้ เด็กจิ๋วชิลเอาแชมพูกับเด็กจิ๋วชิลเอา conditioner นะคะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย